พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องพระเพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ อาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทางสกลนครนะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมนะครับมาเบิงพอพันธุ์นะครับผู้ใดอยู่ในเขตสกลนครนะครับหรือว่าผู้ใดมัก ในสายนะครับรุ่งเพชรพี่น้องเฮามื้อนี้พ่อประหลัดเพิ่นนะครับเอาตัวควายมาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งอัปเดตนะครับตัวควายแล้วก็ รายละเอียดการผสมผสมนะครับช่วงนี้เป็นฤดูการผสมพันธุ์พี่น้องเฮา นะครับ รายละเอียดของควายสิเป็นยังไงนะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
ครับผมปลัดชาติชายครับสองเหล่าทัพฟาร์มครับ
ที่อยู่ครับ
อยู่บ้านโนนไซคำ อำเภอ พันนานิคมสกลนครครับผม
ครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ได้มาเยี่ยมมายามพ่อประหลัดเพิ่นพี่น้องเฮานะครับ นี่เลยพี่น้องเฮา เจ้าขุมเพชรนะครับเนาะ
ครับเจ้าคุมเพชรครับ
เจ้าขุมเพชรนะครับ สองเหล่าทัพฟาร์มนะครับ ที่ไปที่มา บางเทือพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหม่นะครับยังบ่ทันหูจักนะครับ เพิ่นเป็นหยังคือได้ตั้งชื่อฟาร์มว่าสองเหล่าทัพฟาร์มเนาะเพิ่นว่านะครับ ที่ไปที่มาเพิ่นมาแนวใดเนาะครับนี่เนาะ
สองเหล่าทัพฟาร์มเป็นเป็น ที่มาของลูกเขาจัดให้ครับ ลูกชายก็ เป็นในร้อยสามพัน
ครับ
ตอนนี้ก็เป็น สารวัตรอยู่ที่สภ.เมืองขอนแก่น
ครับผม
แล้วก็ ลูกชายอีกคนก็เป็นจปร อยู่นครนายกครับ
ครับผม
ก็เป็นทหารเป็นตำรวจก็เลยใส่เป็นสองเหล่าทัพ
อ๋อนี่คือที่มาของสองเหล่าทัพฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เขาว่าอยากให้โอนลูกสาวเพราะลูกสาวเป็นแพทย์
ครับ
อยากให้โอนไปอีกเป็นแพทย์ทหารเรือเพื่อมันจะเป็นสามเหล่าทัพ
ซับ <laughs> โอ้เสียวคมเบิดเลยเนาะ <laughs> พ่อประหลัดนะครับนี่ พ่อประหลัดชาติชายเด้อพี่น้องเด้อเป็นผู้รักผู้ใหญ่นะครับที่ชายอิสระนับถือนะครับพี่น้องเฮานะครับไปมาหาสู่นะครับบ่เคยความเคยไกลนะครับเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณกับชายอิสระพี่น้องเฮานะครับนี่ก็เลยขึ้นมีโอกาสนะครับถือโอกาสดีขึ้นมาเยี่ยมถพ่อเพิ่นนะครับพี่น้องเฮาเจ้าขุมเพชรนะครับพ่อประหลัดได้มากใดครับเนี่ย
เจ้าขุมเพชรเนี่ย ที่มาที่ไปเนาะแรกๆเลยนี่พี่หน่อง
ครับ
หน่องนำพลนะ
หนองนำพลอุบลราชธานี
อ่า มุกดาหารผมฮะ
มุกดาหารบ่ได้แท้เนาะ
ครับ พี่หน่องเป็นคนผสมกับมือเพิ่นบอก
ครับ
ลูกชายของของลุงเพชร
ครับตัวนี้ผสมผสมหลอดนะครับเนาะ
แม่ ผสมหลอดครับแม่มันเป็นสายเพชรอุดร
ครับ ครับ
แม่เป็นเพชรอุดร แล้วก็พี่หน่องขายพี่นบอยู่นครปฐม
ครับ นครปฐม
พี่นบก็ไปฝาก พี่อาทิตย์
อ่า
อ่าไปฝากพี่อาทิตย์ไว้อยู่
โคราช
โคราชเนาะ
ครับ
อ่าไปฝากพี่อาทิตย์แล้วผมก็ไปเอากับพี่อาทิตย์มา
อ
ตือนเอามาอายุยี่สิบเดือน
ม
สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเดือน ตอนนี้อีกสี่วัน เกิดยี่สิบเจ็ดตุลาครับอีกสี่ สี่วันก็จะครบ สี่ปี
สี่ปี
ครับตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปด
ครับ
นะครับ
ฟันคู่สาม
อ่ายังขึ้นไม่สุดนะครับเนาะ
อ่ายังได้ครึ่งเดียว
ครับได้ครึ่งเดียวพี่น้องเฮานะครับ
ครับฟันคู่สาม
เนี่ย พี่น้องเฮาโอ้รอพี่น้องเฮา
ก็ดูดูดูคนจูงครับ สูงต่ำ
<laughs> อันนี้อันนี้สั่งตรงมาจากสุรินทร์เลยป่ะครับเนี่ย
อ่าคน บุญทลิกครับ
บ่แม่นหนาเราคือบัวขาวแท้ ป้าดผมนึกว่าเป็นนักมวยป้าดนึกว่าเป็นจ้างพิเศษมาไอ้ไอ้จับควายให้ ป้าดนี่นี่นี่พี่น้องเฮานี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เพิ่นได้อ่านักมวยดังมาเลยเด้นี่บัวขาวมาจับควายให้พี่น้องเฮา <laughs> ป้าดโอ้เจ้าขุมเพชรนะครับทายาทรุ่งเพชรพี่น้องเฮานะครับเนี่ยความสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดฟันแท้คู่สามยังขึ้นไม่สุดนะครับ
ครับ
ยังไงพี่น้องเฮาตอนนี้อ่า
เอาหน้าเขาลงลงดูนิดนึงเลย
เฮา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 เดินสายประกวดมานี่พ่อประหลัดพาเพิ่นไปได้ถ้วยแล้วจักถ้วยครับ
โอ้อันนี้อันนี้จำบ่ได้เลย จำบ่ได้เพราะไปไปมีถ้วยตลอดบอที่หนึ่งกับที่สองที่สาม
ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบถึงวะครับ
กับประมาณนี่แหละ
ประมาณเนาะครับเนาะ
ครับ
ประมาณยี่สิบถ้วยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทาย
ก็ นั่งไปนั่งมาก็เลยคิดเอ้าทำไมอ่ะ
ให้เบิ่ง
เราทำไมต้องไปบ้าหอบฟางอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ
<laughs> ไปทุกสนาม ก็ธรรมดาค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ
ค่าใช้จ่าย
แต่ว่าถ้าไปโชว์ไปให้พี่ให้น้องได้เห็นเพิ่นก็ได้มาผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้พ่อประหลัดเปิดรับผสมยุดตัวเท่าไหร่ครับท้องละเท่าไหร่
อ่า สามพันบาท
สามพันบาท
ครับ
รับ
ประกันประกันจนติดท้อง
รับประกันจนติดทองพี่น้องเฮาโอ้ เบิ้งพี่น้องเฮานะครับพันธุกรรมดียักษ์ใหญ่พี่น้องครับยักษ์ใหญ่เมืองพนานิคมนะครับสกลนครพี่น้องเฮาเนี่ยเจ้าขุมเพชรนะครับทายาทเจ้ารุ่งเพชรนะครับ ผสมโดยนะครับเสียนองนะครับน้ำพ่นพี่น้องเฮามุกดาหารนะครับเนี่ย คนสนิทของเสียดำช่างท่องฟาร์มพี่น้องครับเนี่ยที่ไปที่มาคือชัดเจนนะครับ โอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮาใหญ่นะครับตัวนี้ สามพัน บาทท้องละ สามพัน บาทพี่น้องเฮานำตัวเมียมาเลยนะครับนี่ แน่นอนขนาดแข็งแรงใหญ่บึกบึนเบื้องหน้าซะก่อนพี่น้องเฮาให้เบื้องหน้าตาเบื้องทางเขานะครับ
ตอนนี้กำลังฟิตฟิตเตรียมพร้อม
พูดนะ
เพราะว่าบางช่วงนี่บางวันนี่เจ็ดตัวเลยท่าน
เจ็ดตัวเลยเลยครับ
เจ็ดตัว
โอ้เพิ่นผสมจะได้ไม่ใช่ผสมบักผสมเนี่ยแต่
ตัวละสองดอกสามดอก
โอ้พี่น้องเฮาเบิ้ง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 ร่องเท้าคนนะครับขนาดร่องเท้านี่ยืนอยู่ข้างหน้าได้พี่น้องเฮาเนี่ยเบิ้ง กลายเป็นร่องเท้าน้อยเลยพี่น้องเฮาเบิ้งโอ้ยเกือบเรียบเพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องครับพุ่นน่ะ เบิ้งร่องเท้าบูดพี่น้องครับซ้ำซ้ำซ้ำจีบเดียวล่ะ <laughs> โอ้ใหญ่คักอีหลีเด้พี่น้องเฮา เอาพี่บัวขาว ไอ้หันขางมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับบัดนี้หันขางมานี่พี่น้องเฮา เราเราจับควายแล้วเราสิไปซกมวยได้เนี่ย <laughs> นี่พี่น้องครับโอ
หลังหลัง
้ย พอปรับตอนนี้เขามีแม่พันธุ์อยู่ในคอกจักตัวครับที่เขาผสมคุ้มเพชรไว้
อ่าตอนนี้ท้องอยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
นะครับพี่น้องเฮา นี่นะครับแล้วก็ลูกๆที่ได้คลอดได้ยังไปแล้วก็คือผมได้อัปเดต อ่าอยู่กับช่างลุยนะครับเนาะอยู่กับช่างลุยนะครับเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็
ครับครับ
ชุดสองนี่ผมสิมาแบ่งเอามือนี้ละพี่น้องเฮาสิมาสิมาขอแบ่งพอประหลัดมือนี้ละเพื่อเอาไป ให้พี่ให้น้องได้พัฒนาต่อนะครับ
ด้านหลังดิ
ผมสิมาขอพอประหลัดมือนี้ละพี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวจังถ้าเบิ่งเอานะครับ นี่ นี่นะครับเจ้าขุมเพชรเป็นพ่อพันธุ์ที่ ใหญ่นะครับยาวมากพี่น้องเฮา ยาวมากนะครับ ได้ เอาเป็นว่าเป็นยี่สิบถ้วยแล้วพี่น้องเฮานะครับในในในสายประกวดเพิ่นนะครับนี่ เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับ
เก็บทุกสนาม
คือพ่อประหลัดเอาไปสนามใดนี่คือต้องติดถ้วยมานำ
ครับ
บ่ได้บ่ได้กลับรถเป่านะครับมีถ้วยมาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยใหญ่คักนะครับยาวพี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่งในเปียง ได้ยาวได้แข้งได้ขา
ควาย
อ่าหันท้ายเอาเบิ่งครับบัดนี้
ควายจะสามจะสี่ปีเนาะ เหลืออีกสองปีไม่รู้จะจะได้จะกี่เซน หกปี
เอาให้เบื้องด้านหน้าแล้วเบื้องด้านข้างความยาวของเพิ่นพี่น้องเฮาแล้วมาเบื้องด้านท้ายพี่น้องครับบัดนี้เบื้องด้านท้ายนะครับ เอาหันท้ายมาลูกหันท้ายมา หันท้ายมาแล้ว อ่าพอเลยครับพอเลยจัดท่าเลยครับ
ดัน
เบิ้งพี่น้องเฮา เบิ้งเพิ่นอยากเสียวเล็บบ่ครับอันเหยียบเหยียบหินนี่เนาะ
หลังหลัง
โอ้หางพี่น้องเฮาเบิ้งบันท้ายเพิ่นนะครับเบิ้งท้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งท้ายเพิ่นนะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางไข่นี่ย่างใหญ่นะครับย่างเสมอเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ แบบล้อนะครับตัวนี้สุดยอดเลยพันธุกรรมดีนะครับ สายเพชรอุดรบวกรุ่งเพชร
หาง หางถึงเลยเด้
ถึงก้อย
หางถึงก้อย
ถึงก้อยนะครับถึงก้อยเลยพี่น้องเฮานะครับปุ่น
ไข่แบบ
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 แบบใหญ่
แบบใหญ่แหละเสมอเลย
ใบใหญ่นะครับแล้วก็เสมอเลยพุ่นนะ โอ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเฮาบีออก ปันหมูพี่น้องครับ
ตอนนี้ผสมไปแล้วน่าจะประมาณ ทั้งผสมจริงทั้งทั้งหลอดนี่ประมาณห้าร้อย
หลอดนี่พ่อประหลัดรีดไว้หลายหลอดป่ะครับ
ก็รีดไปคือตอนนี้คือผมทำทำใบผสมไว้ห้าร้อยไอ้ แพ็คละห้าร้อยเนาะ
ครับ
แพ็คห้าร้อยแรกนะหมดแล้วแกะแพ็คสองแล้วนะ
อ๋อ
ก็คือผสมจริงอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าแล้วก็น้ำเชื้อด้วย
ครับ
น้ำเชื้อก็ออกไปเยอะละ
โอ้
คือประมาณห้าร้อยตอนนี้นะทายาทที่กำลังทยอยออก
ผลงานนะครับเขาไปเบิ้งทางเพจได้เด้อพี่น้องเด้อทางเพจทาง เฟซบุ๊กของชายอิสระได้นะครับหรือว่าทาง YouTube นะครับที่ผมลงไปให้เบิ้งมีลูกชุดแรกๆของขุมเพชรนะครับที่ออกสู่สายตานะครับแล้วก็ไปสนามแรกได้ถ้วยมาเลยคือพอเลย
<laughs>
ไปเอาเอาพอไปนํเอาลูกไปนํ ลูกก็ได้ถ้วยรางวัลมานํ คือกันพี่น้องเฮานะครับอยู่กับช่างลุยนะครับ พันนานิคมสกลนครนะครับไปเบิ้งผลงานเพิ่นได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมื้อนี้เราผมสิมาจีบเอาเฮ็ดจังได๋ก็ต้องได้ติดรถละมื้อนี้
ครับ อยู่บาฮี
พี่น้องเฮา นี่เดี๋ยวเพื่อเอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับมื้อนี้ นี่เลยพี่น้องเฮานะครับเจ้าขุมเพชรยักษ์ใหญ่เมืองสกลนครนะครับ ใหญ่ยาวอีหลีเด้พี่น้องเฮาเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้พุ่น บัดนี้ถามความในใจนะครับบัดนี้พ่อประหลัดผมขออนุญาตถามความในใจ นะครับบ่เคยถามจักเทื่อดอกมื้อนี้ล่ะสิถาม ถ้าเทื่อมีเพียมีพี่มีน้องนะครับ เพิ่นมักในสายพันธุกรรมนี้นะครับอยากได้ไปพัฒนาต่อหรือว่าอยากเอาไปพัฒนาพันธุกรรมนะครับของคอกของหลักเพิ่นจังซี่พ่อประหลัด มีมีราคามีหยังในใจบ่ครับ เอาถามแบบเนาะแบบลูกแบบเต่าถามหน่อยเนาะ
ครับครับ
<laughs> คือเป็นขึ้นยากๆเนาะบัดเนาะ
ก็ เลี้ยงควายเนาะถ้ามีคนรักด้วยก็ก็แบ่งปัน
ครับ
นะครับ ก็แบ่งปันกัน ก็ ตอนนี้ก็ธรรมดาราคาท้องตลาดของควายมันก็ไม่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่เนาะ
บ่ได้หวือหวาบ่ได้ว่าหยังคือแตะกี้เนาะครับเนาะ
อืม
เอาเป็นว่าเป็นปัจราคาปัจจุบันไหมครับ
ราคาปัจจุบันท้องตลาดทุกวันนี้
โอ้พี่น้องเฮาพันธุกรรมดีตัวดี
ก็น่าสัก สัก สักกิโลกว่า
กิโลกว่าๆ
ครับ
นะครับพันธุกรรมควายยักษ์พี่น้องเฮา นะครับพร้อม
ลูกชายขนาดลูกชายเขายัง ไอ ออกมากับปีหนึ่งก็เป็นล้านแล้วเนาะ
ครับ
ที่ทางอุทัย
ครับครับครับแมนครับแมน
อ่า
อยู่อยู่อยู่ในต้นเหล้าเพิ่นเนาะ
ครับ
อยู่ต้นเหล้านะครับอยู่ต้นเหล้าต้นรักเพิ่นต้นคอกต้นรักเพิ่นนะครับของลูกชายลุงเพชรเพิ่นนะครับ ก็ธรรมดาพี่น้องเฮาแต่ว่านี่ก็คือเฮานำมาพัฒนาแล้วก็นำมา
มันเสียนั่นมันเสีย
เดินสายประกงประกวดแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับเนี่ยได้ทั้งยักษ์ทั้งงามไปในตัวเดียวกันพี่น้องเฮานะครับกับผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาก็เขามาคุยเบิ้งเขามาเบิ้งตัวจริงเน้นคือให้พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งตัวจริงแล้วก็มาเบิ้งผลงานนะครับควายสิดีสิเด่นได้ก็ย้อนว่ามีผลงานพี่น้องเฮานะครับ นี่เลยเด้อพี่น้องเด้อเขาเบิ้งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าโอ้ยพ่อประหลาดอยากมาผสมเด้อว่าซั่นโทรมาได้เลยพี่น้องเฮานะครับศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนะครับ
ครับผม
พ่อประหลัดชาติชัยพี่น้องเฮานะครับ อยากบอกอยากจ้าอยากยั้งก็คือเขามาเลยนะครับพี่น้องเฮาวันนี้มีแม่พันธุ์มาโชว์ให้พี่น้องดูไหมครับ
มีมีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะครับเนาะเอาพี่น้องเฮารอรอชมเบิ้งแม่พันธุ์นะครับเด้อเดี๋ยวให้ พี่บัวขาวเราเอาควายเขาคอก่อนครับ เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ้งแม่พันธุ์นะครับแม่บอกแม่คอกแม่รักของเพิ่นพี่น้องเฮานี่นะครับ ตัวนี้รายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้ เป็นลูกของ ฟ้าประทานครับ
ลูกสาวของฟ้าประทาน
ครับ
นะครับรุ่น รุ่นแรกๆหรือรุ่นสองนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
ผสมจริงสามหมื่น
ผสมจริงสามหมื่นเลยพี่น้องเด้อนะครับนี่เลยรุ่นรุ่นแรกๆนะครับเนี่ยได้ฟันแท้หรือยังครับ
ฟันแท้คู่แรก ยังยังยังไม่เต็มครับ
เอ่อก็คือฟันน้ำนมเอาง่ายๆคือฟันน้ำนมเพิ่งรุดนะครับเนาะ
ครับ
นะครับฟันฟันแท้นี่เพิ่งเริ่มขึ้น
ขึ้นขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้เสมอกัน
ครับ ครับนี่พี่น้องเฮานะครับโอ้ย ตอนนี้ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับเนี่ย
ก็ร้อยห้าสิบสาม
โอ้พี่น้องเฮา
บวกลบถ้าลบก็ประมาณเซน
ครับ
อยู่ที่จังหวะ
นี่เลยพี่น้องเด้อความใหญ่ของเพิ่นนะครับเบื้องหน้าตาทางเขา อัตลงอัตลักษณ์นะครับหน้าองค์หน้าเอิกใหญ่มากนะครับตัวนี้ แบบสวยเลยพี่น้องเฮาใบหูออกย่างใหญ่นะครับ
เอาลงดู
ลูกสาวฟ้าประทานเกิดจากการผสมจริงนะครับตอนนี้ฟันแท้คู่แรกกำลังขึ้นนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ โอ้ใบหูออกย่างใหญ่เลยพี่น้องเด้อมาเบื้องโค่นเขาเพิ่นนะครับพี่น้องเฮา เบื้องโค่นเขาเพิ่นเลยครับปาดพูดหน่อยไหม ฟันตัวผู้นะครับ ใหญ่พี่น้องเฮาหัวโหนกนุ่นดีเอาด้านข้างมาเลยครับพี่บัวขาว เบื้องแข้งเบื้องขาเบื้องเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบื้องเทละไฟพี่น้องเอายืนโชว์เลยครับ
ดัน
ป๊าดพี่น้องเฮา ขาควายแม่แต่บ่บ่แพ้ควายผูพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยพูน
ยับ
ตึก
ยกเลย
อ่า
โอเค
ถ้าได้ขาหลังนิดนึงก็ดีครับ <laughs> เบิ้งพี่น้องเฮานะครับท้ายนี่ร้อยห้าสิบห้าเทื่อนนะครับเนาะ
ได้ครับ
เบิ้งนะครับเบิ้งหางเพิ่นพี่น้องเฮาป๊าดพ่อประหลัดนี่มักหางควายนี่เป็นพิเศษเลยมั้งครับตามที่คัดแม่พันธุ์มานี่
แม่นแม่นแม่น
พอพันธุ์กับบักย่างเงาเลย
ครับ
แม่พันธุ์กับบักย่างเงาคือกันพี่น้องเฮา
ดึงอีกนิดหนึ่ง
เบิ้งพี่น้องเฮานะครับ ตอนนี้เพิ่นท้องไหมครับนี่
ก็ผสมเจ้าขุมเพชรไว้ครับ
อ๋อ นะครับ นี่ โอ้ยใหญ่พี่น้องเฮานะครับเบิ้งถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งถ่ายเพิ่นเบิ้งถ่ายเพิ่นพี่น้องเฮา พูดนะ
หางงามท่านตัวนี้
หางงามถ่ายม่นนะครับถ่ายใหญ่ถ่ายม่น
ก็บางคนมาไม่รู้นี่คิดว่าเป็นควายตัวผู้
มา กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่เนื้อตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ชิ่งดีพี่น้องเฮา ได้ถ้วยรางวัลจักเทือไปครับเอาไปสนามครับเนี่ย
อ่า ไปสนามเดียวเนาะ ไปสนามเดียวก็ได้ถ้วยเลย
เราก็บ่ไปอีกเลย
มันมันยากนะมือน้ำเวลาป้อนอาหารควายดูแลควาย
อ๋อทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
คือเฮา คนดูแลควายเฮาบ่พอนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
มันยากนะมือน้ำ
ก็เลยเอาไปแต่ขุมเพชร
อ่าเอาแต่คุณเพชรไป
แม่พันธุ์เราก็เลยไม่เอาไปโชว์
ครับ
แต่เอาไปสนามเดียวได้ถ้วยเลย
ได้ถ้วยเลย
เราก็หยุดเลย
หยุดเลยครับ
<laughs> ปาดพี่น้องเฮาเบิ่งในเปียงเบิ่งชิงเพิ่นนะครับ
เนี่ยมาทางนี้ตัวมาจับทางนี้
เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งชิงเพิ่นนะครับ
หันหน้าให้เพิ่นเบิ่ง
เอาแม่ยักษ์นะครับพอยักษ์พี่น้องเฮานะครับในท้องเพิ่นสิยักษ์บ่ยักษ์กะ พี่หน้าเอาพี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นความใหญ่ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่นซื้อวางได้เนาะครับนี่
นางฟ้าครับ
แม่นางฟ้าเนาะครับเนาะสาวนางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ลูกสาวฟ้าประทานนะครับ
ครับ
ฟันแท้คู่แรกกำลังขึ้นนะครับสูงร้อยห้าสิบสามพี่น้องเฮา
เบิ่งมะพร้าวเนาะ
เด็ด โอ้โผดอีหลีครับ
โอ้ย พิลึก
หางลึกนะครับหางยาวหางลึกหางลามเอิกมักเผาใหญ่นะครับข้อหนาข้อตัน เบื้องแข้งเบื้องขาเบื้องเล็บพี่น้องเฮาเบื้องเอาเลยนะครับ พุ่น เล็บอันนี้ธรรมชาติเด้พี่น้องเฮานี่
ธรรมชาติธรรมชาติ
บ่ได้ตกได้แต่งนะครับขี้ตมเต็มเลยพี่น้องเฮาเบื้องในเปียง
ธรรมชาติดูหน้าเขาสวยหน้าหน้าฟ้าประทาน
เบื้องเอิกบักย่างใหญ่นะครับ หน้าเขาบักย่างใหญ่เลย ผมเห็น พ่อประหลัดเห็นไอ้ไอ้ยังก็เฮืออันลูกฟ้าประทานตัวแรกไหมฟ้าพญาเนาะ
ครับ
เขาคือกันนะพ่อครับเนาะ
ครับ
พูดนะส่งเดียวกันเลยพี่น้องเฮาหน้าตา พูดนะ ยังไงพี่น้องเฮานะครับ
ควายสาวเนาะ
ควายสาวควายสาวครับ
ผสมผสมคุมเพชรไว้ทั้งหมดอยู่ในคอกตัวนี้สี่ตัวยัง ยังไม่ได้ตรวจ
มีมีร้อยห้าสิบกี่ตัวครับในในแม่บล็อกของเรา
ตอนนี้มีมีอีกตัวหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบสอง
ร้อยห้าสิบสองก็มี
มี
นะครับ
ก็เพิ่งคลอดไปแล้วผสมแล้วติดแล้ว
อ๋อ โธ่ซุ่มลอยซุ่มราคาเกษตรกรแบบแสนกว้างสิมีป่ะครับ
คลอด ก็มีรุ่นนี่แหละครับ <laughs> มีอยู่
มีอยู่เนาะครับเนาะ
มีมีมี
โอ้ แสนกว่าก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ลูกแก้วฟ้าลูกสร้างอุดร
อ่านะครับเขามาเบิ้งได้เด้อพี่น้องเด้อเขามาชมเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นได้นะครับราคาแสนกว่าก็มีพี่น้องเฮานะครับของพ่อประหลัดเพิ่นนะครับสูงว่ามันเกือบเกือบร้อยห้าสิบก็มีป่ะครับ
ก็ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
ควายสาวเนาะ
ควายสาวครับ
ควายสาวเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ้งได้เด้อพี่น้องเด้อเขาเบิ้งได้นะครับมื้อนี้อ่าเวลามันอาจจะบ่พอเพราะว่าเฮาไทยไอ้ตัวผู้ยาวนะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ย เอาแม่ยักษ์พ่อยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ แม่นางฟ้านะครับสูงร้อยห้าสิบสามลูกสาวฟ้าประทาน
โอ้หางสวยนะท่านหางสวย
หางสวยถ่ายสวยนะครับ
ครับ
ตัวนี้มีรางวัลติดตัวนะครับเอาไปสนามเดียวได้เลย เอา
มันเหมือน
สุดยอดเลย
ครับเอา มันเหมือน เหมือนควายตัวผู้ไหมล่ะถ้าดู
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหมือนควายผู้
กระดูกกระเดี่ยวมันเป็นออกส้มควายยักษ์นะครับเนาะ
ครับ
เนี่ยพี่น้องเฮานะครับหนาคมนะครับหัวโหนกนุ่นเขาเปิดกว้างใหญ่นะครับคนเขาใหญ่ อ่ะเนี่ย สวยๆนะครับ ตัวนี้ฮะเทือมีพี่มีน้องเพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์พ่อประหลัด แบ่งบ่ครับ
ก็ ก็ธรรมดาแหละครับ <laughs> เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยากได้อยากหยังก็โทรมาคุยกับเพิ่นนะครับ
รับแบ่ง
ตัวนี้มีย้ำแย้มราคาไหมครับ
แล้ว ก็ประมาณลูกฟ้าประทานอย่าให้เสียชื่อเนาะ
อย่าให้เสียชื่อค่าผสมก็สามหมื่นแล้ว
ครับ
แล้วใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ครับ ก็
มีถ้วยรางวัลติดตัวด้วย
สามขีดครึ่ง
สามขีดครึ่ง
ครับ
โดยประมาณ
ต่อรองเอา
เน้นที่มาดูตัวจริง
ครับ
นะครับมาวันนี้เบิ้ง เบิ้งมุนันห้องปต้องออกมานะครับเนาะ
บอบอบอต้อง
เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้แหละครับเนี่ย
เอาตัวนี้เอาแบงค์พี่แบงค์น้องเอาเอาราคาก้อนตัวนี้ครับพ่อประหลัดนี่
ตัวนี้ ออนสี่หมื่นครับ ออนสี่หมื่นลงมา
บ่ถึงสี่หมื่นพี่น้องเฮานะครับบ่ถึงสี่หมื่นตัวนี้ ลูกสาวของ
แก้วไอ แก้วพญา
แก้วพญานะครับ
หลานแก้วฟ้าครับ
นี่ครับอันนี้คือไอ้หมอหมอพึ่งมาฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นสิตื่นๆจังน้อยนะครับนี่นี่หมอหมอก็อยู่นี่แหละพี่น้องเฮานะครับเพิ่นพึ่งมาไอ้ถ่ายพยาธิบำรุงให้นะครับก็สิตื่นๆจังน้อยยันๆจังน้อยนะครับมื้อนี้พอดีอ่าพี่หมอเพิ่นมาแท่งสะพายควายไอ้ควายน้อยให้ผมนะครับเอาง่ายๆเลยซะ
อืม
เพิ่นก็เลยฉีดยาฉีดหยังให้พร้อมเลยพี่น้องเฮาเนี่ย สูงในราวร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะได้อยู่มั้งสามสามหกสามเจ็ดน่าจะได้อยู่ครับประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
สามสิบเจ็ดบวกลบลูกสาวของแก้ว
ยังไม่เป็นสัตว์ แก้วพญาครับ
แก้วพญา
ครับของอูบุญ บุญรุ่งเรืองอยู่ หนองบัวลำพูผสมจริงครับ
น้อง เอาตัวนี้ผสมจริงมาเลย
ครับเอาลากไปผสมอยู่นู่น
แม่เพิ่นได้ครับบัดนี้
แม่พันผมผมปล่อยออกไปแล้วครับ ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นลูกคอกเราเลย
ครับแม่
แม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เพื่อนควาย อย่างไรคือผมปล่อยแม่มันร้อยร้อยสี่สิบเจ็ด
อ๋อเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับ
ผมปล่อยออกไปแล้ว
นี่พี่น้อง
แต่ก่อนควายมันก็เยอะเนาะแต่นี้มันก็ลดลด <laughs> ค่าใช้จ่าย
โอ้หนางามตัวนี้ไหม
เอาเอาหัวหัวลง
โอ้
ใหญ่ไหม
ยหนางามพี่น้องเฮานะครับ นี่
ใหญ่
ฟันนมเนาะครับเนาะ
อ่าน่าจะฟันแท้ขึ้นหรือยังไม่รู้แต่ว่ายังไม่ได้ผสมนะ ยังเป็นควายยังไม่ได้ผสมยังไม่เป็นสัตว์อ่ะ
อ๋ออ๋อ
คือคุมเพชรจอบอยู่
บอกแต่ว่าเบื้องเขามันน่าจะเป็นฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่ามัน มันให้เฮาพีบ่
ยกยกดูฟัน
ไม่ให้เฮาเปิดฟันมึงบ่ครับ โอ้ยฟันน้ำนมฟันน้ำนมฟันน้ำนมควายน้อยอยู่
ฟันน้ำนมฟันน้ำนม มีหน้าเหรอถึงถึง
อุ้ยพอปลาจะพึ่งให้มันผสม <laughs> ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อฟันน้ำนมนะครับ
คุมเพชรจอบเอาอยู่
ฟันน้ำนมนะครับเนี่ย นี่นะครับพอถึงสี่หมื่นพี่น้องเฮาเพิ่งฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งฉีดยาไทยพยาบำรุงให้เพิ่นนะครับแต่ว่าเนื้อหนังหลายนะครับเป็นควายอ่างลึกดีนะครับสี่เหลี่ยมพื้นผาสวยๆเลยผู้ใดใดพัฒนาต่อนะครับแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับพอประลัดเปิดไว้ไม่ถึงสี่หมื่นครับนี่เนี่ยเข้าไปไกลยังสี่มันอยากตื่นๆอยู่ เพิ่งฉีดยาแล้วนะครับ
หนาใหญ่หนาเขาใหญ่
หน้าเขาใหญ่หัวใหญ่นะครับ
ครับ
แข้งขาดีพัฒนาต่อได้พี่น้องเฮา นะครับไม่ถึงสี่หมื่นนะครับมีงบมีทุนเท่าไหร่อยากคุยกับพ่อประหลัดจัดได้เลยนะครับเอาพี่น้องเฮานะครับ มักแบบใดนะครับมักแบบผสมนะครับก็เอาตัวเมียมาผสมกับขุมเพชรนะครับอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกนะครับร้อยห้าสิบกว่าก็มี แม่สาว ร้อยสี่สิบแปดก็มีนะครับหลายตัวให้พี่ให้น้องเขามาเบิ้งเขามาพูดคุยกับพ่อประหลัดได้นะครับอีกรอบนะครับเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนะครับเป็นทั้ง
ครับผมปลัดชาติชายครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
นะครับพอประหลัดชาติชายได้พี่น้องเด้อมักแบบใดนะครับอยากเข้ามาเบิ้งตัวจริงหรือขอสอบถามเส้นทางนะครับโทรมาได้เลยพี่น้องเฮานะครับขอบคุณขอบคุณที่ให้ชายอิสระเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสำหรับวันนี้พ่อไว้สำนีสักคำพี่น้องครับสวัสดีครับ